สวัสดีครับชาวบริษัทเกมท่านอยู่กับผม gongza ครับในเกม VEILED EXPERTS กันอีกแล้ว เป็นเกมฟรีนะครับ วันนี้เราเล่นตัวละครตัวนึงชื่อว่าแจ็คซึ่งทรงมันจอห์นวิกมากนะครับ ช่วงนี้ก็หนังจอห์นวิกนะครับกำลังเข้าๆอยู่นะครับ ก็น่าสนใจดีเราต้องหยิบมาเล่นหน่อย โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผม มาครับผมเจอห้องกันแล้วอัลต้าซิตี้กับพี่แจ็คครับจอห์นวิกของเราโหมีแต่คนเล่นจอห์นวิกว่ะเฮ้ยมันว่าตัวนี้มันโหดใช่ไหมไอ้ไปครับลุยแต่ทรงได้จริงนะจอห์นวิกจัดๆครับผมมา มาครับผม สิบแปดนาฬิกาสิบสองนาทีอัลต้า
Target located.
ซิตี้ครับ
Get there and stop them.
ชอบอะชอบตอนเปิดตัวนี่คือตอนหกโมงเย็นเหรอ ว้าวหกโมงเย็นสว่างสว่าง โอเคมา A กับ B เราเป็นฝั่งบุกก่อนนะครับ อืม map map ใหญ่อยู่นะ โอเคโอเค เราเล่นในส่วนของพี่จอห์นวิกครับพี่แจ็คพี่แจ็คมีแต่คนเล่นพี่แจ็คนะใส่สูทกันหมดเลย <laughs> โคตรเท่มา เราจะ เอ่อนี่เรามีปืนพกมานี่คือข้อดีของพี่แจ็คครับผม แล้วก็ระเบิดสแกนมาแล้วกันนะครับเอาไว้ใช้ นี่ไงล่ะปืนพกเก็บเสียงด้วยโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเปิดมาก็มีเลยนะครับ ยิงรัวด้วยนะปืนพกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยิงรัวมากเพราะอะไรฮะ เพราะว่า <laughs> มันยังเป็นจุดเริ่มอยู่ยังไม่ได้เข้าเกมนะ ไป ลุยครับ
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
ไป พี่แจ็คพี่แจ็คโอ้โหเราต้องวางไหนนะ A อยู่ข้างล่าง B อยู่ข้างบนเหรอ ตรงนี้ไม่กล่องนี้ไม่กล่อง กล่องแบบนี้คนเก็บได้คนเก็บนะมันจะเป็นของฟรีเอาไว้ให้เราใช้นะ เรามีหกหกเป็นของ หกอ๋อหกเป็นเกาะเอาเมื่อกี้เราเพื่อนเราเก็บแล้วเหรอ สแกนก่อนนะอุ้ยมีคนขึ้นข้างบน ผมเห็นคนแล้วเมื่อกี้ สแกนก่อนไหม ฮึบปาไปก่อนหนึ่งลูก เห็นละ สแกนไปแล้วเพื่อนโผล่มาเลย โผล่มาเลยอุ้ยมีคนเหรอ มีสองคนดักผมอยู่ตรงนี้ก็มีคนหนึ่ง อันต้องเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดก่อนเปลี่ยนจุดอืม
Magnetic field sensors
เฮ้ยขึ้นบนได้เหรออ่ะดี ขึ้นบนได้ก็ขึ้นเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ เห็นแล้ว โดนไปหนึ่งนัด โอ้โหมุมนี้แล้วโอ้โห high ground อ่ะ เจอ high ground อ่ะ พอแล้วมีมีดมาฟันแล้วเพื่อนเอ้า เอ้าอ๋อได้อยู่เอ้า โอเคชุบอยู่ฮะ เพื่อนเราไปอ้อมอยู่ เปิดกล่องหาของ <laughs> โดนยิงจากข้างบนนะสู้ไม่ได้ high ground ได้เปรียบเขาบอกว่าหลายคนบอกว่าอะไรนะเกมนี้ฝั่งฝั่งกันน่าได้เปรียบใช่ไหม โป๊ะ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 ไม่ล้มอย่างนี้เอ้าเศร้าแล้วครับไม่ล้มอย่างนี้ ลำบากแล้วแล้วเพื่อนเราดักเอาใครสรุปใครเป็นฝั่งบุกฝั่งกันแน่เสียงอยู่ข้างหน้านะ แล้วเดินอ้อมมาครับอีบน พยายามมองครับใช้มุมมองให้ดีๆแล้วเหมือนจะเห็นว่ามีคนอยู่ครับแล้วตอนนี้วงบีบยังเป็นวงแรกอยู่แล้วเพื่อนยิงยิง ยิงยิงไม่โดนเลยฮะโอ้โหโซเศร้าฮะ จะโดนลงไปหรือเปล่าแล้วข้างล่างมี อันนี้ยิงง่ายอยู่แล้วไม่โดนโดนไหมไม่ไม่ไม่โดนฮะแล้วโดนระยะไกลยิงแทน แล้วพี่แจ็คของเรามา ยืนตรงนี้แล้วเดินโดนยิง
The seed's been dropped.
แล้วไม่ไหวจริงๆคนเดียวเล็งจากข้างบนครับ
Retrieve it now.
ยังไงดี เหลือคนเดียวแล้วแล้ววงบีบเข้า เอ ด้วยนะ ตายกันหมดแล้ว <laughs> เกมแรกไงเกมแรกเราวอร์มก่อนนี่เพื่อนเราเหลือคนเดียวแล้วนะตอนนี้ อ่ะขึ้นมา โอ้โหไม่โดน
Let's say the first one was a practice round.
เลยอะครับโอ้ยัง เศร้าจริง
Get better.
<laughs> โอเค เฮ้ยมีคนทิ้ง เอ็ม พี เอ็กซ์ เหรอเราเก็บเขาได้ไหม <laughs> เราเอาเวกเตอร์มาดีไหม เวกเตอร์มาแล้วกัน โอเคซื้อของแล้วซื้อสแกนมาโอเคไปฮะเดี๋ยวเราลุยกันต่อ ตอนนี้เราอ้อมไหมเราอ้อมมาทางนี้ไหมอ้อมเข้านู่นดีกว่าโอเค let's go
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
ไปฮะตรงนี้มีกล่องเหรอ หรือกล่องข้างบนวะ กล่องข้างล่างเอากล่องข้างล่างโอเค เปิดกล่องก่อนมียาอันหนึ่งแล้วยาเต็มอีกโอ้โหโซเศร้าไม่เป็นไร โอเคโอเคตรงนี้มีรถ ขึ้นข้างบนได้น่าจะได้เปรียบโอเคเออ มีตูมีตูอ๋อเพื่อนจะขึ้นบนไหมน่ะ เอาใครยิงวะ โยนมาหนึ่งลูก สแกนมีคนปะ ฮึบ เอา
The seed has been dropped. Retrieve it now.
โอ้โหข้างบนก็มีข้างบนก็มีโอ้โห ข้างบนอีกแล้วเหรอ ไม่ต้องยิงเลยครับสภาพนี้ บนขวามีขวาบนมีแล้วเพื่อนเราเล็งยิงไปติดโอ้โหติดป้ายฮะ ออกลำบากแล้วล่ะโดนเล็งลอยอย่างนี้ แล้วโดนซ้ายมาอือไม่ไหวจริงๆปืนพกยิงระยะนี้เหรอ โอ้โห ได้ไหมไม่น่าได้อะไกลจัด มีคนขึ้นมาแล้วเพื่อนยิง
Two rounds is enough practice.
เอ้าแล้ว what
Let's get serious.
ทำไมเพื่อน ไม่ยิงวะ <laughs> เศร้าเลย มีตังอยู่ สามพันห้าร้อย ซื้ออาร์คมาละกันครับ อาร์คเอาใส่ scope คูณสี่กันไปเลย เปลี่ยน scope โอเค เป็นเลเวลสี่ตังเรามีซื้อให้หน่อยนึงแล้วกันนะมีแค่นี้แหละ โอเค มาเอาเป็นเล็งระยะไกลแล้ว
Tactics level three.
โอเค tactic level three ละ
The seed has been dropped. Retrieve it now.
ฮึบเราขึ้นข้างบนมาเราเล่นตรงนี้ได้ปะวะไม่น่าถึงปะ
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
ฮึบ โอเค โดดถึงด้วยนะ ตรงนี้มุมนี้ได้อยู่ โอ้ตกใจ ค่อยๆรีบค่อยๆ ค่อยๆดูสถานการณ์แล้วนะ เห็นตัวละตัวหนึ่ง เพื่อนเก็บไปหนึ่งครับ
Let's check out this spot.
ฮึบโอเค มา โอ้โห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  โอ้โหโหโห
Target is down.
โอเค มียาหนึ่งอัน มีคนหนึ่งคนด้วยตรงนั้น เฮ้ย
Magnetic field sensors activated.
มีคน ดันมานี่
Get to the safe zone now.
ไม่ตายด้วยโอเค อ้อมขวาเลยแล้วกันนะ ขวาน่าจะรู้ว่าเราอยู่
Let's go this way.
โอเค reload ก่อน
What a fool.
โอเคมุมนี้ โอ้ มีคนปะ
Am I the only one seeing them over there?
กดไปเลยเอาให้ตายฮะนี่ซ้ำแบบรวดเร็วทันใจเก็บของด้วยโอเคมีชุบชีวิต
Target eliminated.
โอเค ได้อยู่ กินยาก่อน สวยว่ะเออโอเค เป็นการบุกแบบไม่รีบครับแต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ฮะ very good อยู่นะ very good อยู่ โอเคครับเราได้ยิงแล้วได้ยิงแล้วทุกคน <laughs> หลังจากไม่ได้ยิงกันนาน ไปลุยกันต่อ แม่ชุดอย่างเทพจริงๆเราจะโดด
Check on the teammate with the seed and help with the mission.
ไปที่เดิมไหม ว่าไปขวาเหมือนเดิมดีกว่า มุมขวาได้ได้ได้เล่นอยู่ ดักศัตรูได้ครับแต่ว่าถ้าเจอบนสูงๆนี่ก็สู้ไม่ไหวเหมือนกัน มองดีๆฮะ เราเปลี่ยนจุดเล่นมาคนเดียวแล้วเนี่ย ฮึบ
I see an enemy.
มองไว้ก่อน
Hope they haven't seen me.
มองซ้ายด้วยฮะเผื่อมีคนมา เห็นละ กดไปก่อนให้ตายอืมสวย
For sure.
อย่าให้รอดมาถึงตรงนี้ โอเคถ้าหิวมากก็ มารับกระสุนไปเลยฮะน่าอยู่ข้างบนแล้วผมว่า มองอยู่เพื่อนยิงระเบิดไป
Magnetic field sensors activated.
มีตูอยู่ ตัวหนึ่งข้างบน
Get to the safe zone now.
sniper ด้วยว่ะ
Don't ignore me and help!
โห sniper เล่นลำบาก เดี๋ยวเก็บของก่อน ระเบิดสแกนสองลูกอันนี้ดี ขว้างสแกนไปแล้วโอเค ถือปืนหลักก่อน เห็นละเห็นเห็นหนึ่งตัวเฮ้ยมีตัวอยู่ข้างบน เก็บของก่อนไหมล่ะ รูทของก่อนขอบคุณมากที่เอามาให้เพื่อน สแกนหนึ่งลูก มีคนเหรอ เห็นละ หน้าตรงนั้นสแกนไปอีกหนึ่งล้มไปสองนี่ว่า ล้มไปสองแล้วล้มไปสองแล้ว สแกนไป ระยะใกล้ถือเป็นเวกเตอร์มา เคลียร์เนี่ยถ้าเพื่อนจะมา plant มันอยู่ไหนวะข้างบนวะ พยายามหาคนทางหาทางขึ้นอยู่
Magnetic field sensors activated.
ตรงนี้มีทางขึ้นอยู่
Get to the safe zone now.
safe zone ที่ B นะ เรา safe zone แล้วเนี่ย
Enemy here!
ได้ปะเพื่อนผมกำลังมา อยู่ไหนวะ ต้องรอเพื่อนมาวางอะ เบิร์ดที่ไข่ที่เลขสามเบิร์ดที่เลขสาม เอาละเพื่อนไปล้มข้าง ล่าง
The seed has been dropped.
ฉันว่าแล้วไม่เป็นไร
Retrieve it now.
โอเค reload ลงมา จะตายดิเพื่อน กดดิครับ
You guys are good.
โดนสิครับโอเค
Great teamwork.
เกือบไม่รอดซะแล้วได้อยู่ very good เก็บของทันไหมไม่ทันโอ้ยเศร้าเลยเศร้าเลยโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฮะสลับฝั่งกันบ้างครับมาเป็นฝั่งป้องกัน โอเคโอเครอบนี้เล่นป้องกันละ น่าจะเล่นง่ายขึ้นหรือเปล่า ด้วยความที่เรามองเห็นศัตรูที่ต้องเดินเข้ามาครับแต่ก็เล่นแบบใจเย็นไว้ฮะ อย่าดันเยอะไม่งั้นเดี๋ยวตาย <laughs> โอเคโอเค ลุยครับ โอเคอัพ ให้
Tactics level five.
เลเวลฟ้าแล้วครับเต็มละรอบนี้ แต่เต็มแต่ไม่มีตังค์ซื้อของ <laughs> ตังค์หมดแล้วครับ let's go ลุยครับผมอยากจะเข้าไปเก็บกล่องก่อนอะผมว่ากล่องเกมนี้ค่อนข้างสำคัญนะ มันจะได้มีของไว้ใช้ฮะแล้วก็กล่องดูยากซะอยู่ไหนวะเนี่ยกล่องอย่างนี้ปะ อ้าว กล่องอยู่ไหนวะเออกล่องอยู่ไหนจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าอะ
Found one.
เพื่อเราเห็นตรงนี้ที่วางระเบิดหนึ่งอัน เฮ้ยเสียงเดินว่ะ เดินมาก็ยิ้มดิครับ <laughs> เฮ้ยเหมือนที่เสียงเดินฮะ โอเค มีคนมาปะ เหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างปะ ไม่มีสแกนด้วยเดี๋ย โอ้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 แล้วมันไม่ยอมออกจากสแกน <laughs> คือไม่ยอม จากไม่ยอมออกจาก
Has been planted.
อะไรวะไอ้กดกดเก็บอะเออคือถอยแล้วมันยังกดค้างเก็บอยู่ยิงไม่ได้ฮะโอ้โห
Go and defuse it.
คิดว่าน่าจะมีคนแล้วก็มีจริงๆแล้วเพื่อนระวังไหนเนี่ยมันวางไหนวาง เอเหรอ ตอนไหนยิงยิงไปอยู่หนึ่งนัดได้ไป แล้วระเบิดมันแพนแล้วเพื่อนต้องไปป้องกัน ต้องโดดลง มา
The seed detonates in thirty seconds.
วางเอจริงๆด้วย ใช่ปะ ใช่ฮะมีเวลายี่สิบวินาที แพนไอ้ defuse ทำไมแล้วยิงไปอ่ะได้อยู่
Up.
ตายไปหนึ่งสวยมากต้อง
Establishing a seed.
defuse แล้วเพื่อน
Hurry up.
โอเคครับ เพื่อนกำลัง defuse เพื่อนกำลัง defuse คุ้มกัน คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่เพื่อนเก็บของด้วยและทันไหมเรียบร้อยครับผม
Amazing teamwork. Well done.
อู้สุดยอด ได้คิวหนึ่งก็ยังดีครับ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ชุบชีวิตเลยครับ มีตังซื้อสแกนก่อนแล้วกัน เออซื้อเกราะดีไหมซื้อเกราะหนึ่งอันโอเค พอเราซื้ออันนี้ครบหมดแล้วนะ มา ลุย ลุยครับ กับพี่จอห์นวิกของเรา let's go ปืนพกก็ไม่ได้ใช้จริงๆฮะเอ้ยมันเข้าข้างล่างหรือเปล่าวะ นี่คือที่กันไอ้นี่ปะ A
Am I the only one seeing them over there?
อ๋อ A มันกันตรงนี้เลยเหรอ โอเคตรงนี้มีของปะ
Take a break.
พยายามหากล่องครับผมอะ <laughs> ไม่มีกล่องเลย
A teammate is down.
เพื่อนล้ม sniper วะ ล้มโดนเก็บแล้ววะ แต่สี่ต่อสี่ฮะข้างล่างนี่ เอ้ยนี่มีกล่องมีกล่อง โอ้ยมีคนโดนอีกแล้วเฮ้ยมีระเบิดแก๊ส สแกน ได้ปะ ไม่เจอคนเว้ย เราไปฝั่งป้องกันนะครับทุกคน อย่าใจร้อนเห็นหนึ่งคนไกลๆฮะ
Did you see that? There's an enemy there.
ขึ้นบนไหม เปิดประตูก่อน เปิดสอง เฮ้ยนั่นคน
I found an enemy.
ผมเห็นละได้ปะเพื่อน ล้มเคส วย
You're no match against me.
ไปไหนละ ไปไหนแล้วเพื่อนไม่ต้องโอ้
For sure.
โดนยิงมา อยู่ไหนวะ ซ้ายป่ะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน ฮิวก่อน มีคนอยู่มีคนอยู่ผมได้ยินเสียงคนอยู่ ถือกระบอกนี้ระยะใกล้ดีกว่า โอ๊ต ชุบตัวเองได้ชุบตัวเองได้ มันไม่น่าดันมา สองตัวแต่สองตัวชุบตัวเองละตอนแรกกะจะไม่ชุบนะ โอเค ใส่กอก่อน สวยอยู่ กดอีกหนึ่งสวยมาก ดีแล้วที่มีชุบตัวเองโอเคครับ โอเค very good ชุบเก็บศพเพื่อนด้วย <laughs> มาถ้าชนะรอบนี้คือเราชนะเลยนะครับ match point แล้วครับ เออ เทพซ่ากับพี่จอห์นวิกครับ มีอยู่ สองพันเก้าร้อย นี่ซื้อเต็มหมดแล้วด้วยฮะไม่ต้องทำอะไรแล้ว เราขายกระบอกนี้แล้วกันนะเพิ่มตังมา กระบอกนี้เป็นอะไรดีอะเอาแบบรัวๆหน่อยหรือลูกซองเดี๋ยวลูกซองก็ ดีไหมเผื่อระยะใกล้อะมันต้องชาร์จเราใช่ไหมดีไหมเราซื้อลูกซองไหม หรือ นี่ดีกว่า แม็ก สิบ แม็ก สิบ อ่าโอเค แม็ก สิบ โอเค ซื้อสแกนเอาสแกนได้แล้วนี่หว่า ระเบิดอย่างเยอะ <laughs> ระเบิดผมอย่างเยอะ ไปผมพร้อมลุย
Reloading.
ไปครับ โอเคสรุปไม่ได้วางระเบิดเลย <laughs> ยิงกันอย่างเดียว โอเคตรงนี้มีเปิดประตูก่อน สแกนก่อนหนึ่งลูก
Anyone seeing them over there?
มีคนหรือเปล่า ซ้ายมาหรือเปล่า เฮ้ย มีข้างล่างปะสแกนไป มีเห็นแล้ว ไม่ตายด้วย ผมเห็นแล้วมันมาแล้ว ปาแก๊สไป เอ้า พอดี โอ้โห พอดีอะไรจะพอดีขนาดนั้น เออปาไปหนึ่งลูก
Magnetic field.
อยู่ข้างล่างเลยเพื่อน มันวางแล้วจริงๆด้วยฮะ
The seed has been planted. Go and defuse it.
ไปยังไงดีวะเนี่ย ตรงนี้ลงไปมันน่าจะเห็น เราโยนแก๊สไปแล้วอ่ะ มันสแกนเราเหมือนกัน
I just got scanned.
ต่างคนต่างสแกนนะ อึ๊บ โอ้โห โอ้ ฮิว อื้อหือจะฮิวยังไง อื้อหือโดนทุกทาง ให้เธอแล้ว โอ้โห มันวางนี้ มันวางไว มันวางไวเว้ย มันเข้ามาเยอะ เรายิงไม่ทันนะเมื่อกี้ โอ้โห น่าจะกะ น่าจะแก้ไม่ไหวแล้วมั้งระยะนี้
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon.
เราเสียจุดมาแล้วด้วยอ่ะ ยี่สิบวิสุดท้าย
Hurry up.
แล้วเพื่อนเราสแปมระเบิดเข้าไปครับ สแปมระเบิดไม่หยุด และลงไปแล้ว โดดลงมา โอ้โห โดนลุมยิงไม่หยุด เก้าวิไม่น่าทันแล้วผมว่านะครับ ต่อให้เจอก็โดนดักไกลแล้วอะลงมาไม่ได้ละ โอ้โห ดูดิ เขาดักไกลมากและเรียบร้อยฮะ บึ้มฮะ เออ mission fail โอ้โหศัตรูเยอะมาก ดูเขาดักเดี๋ยว <laughs> เขาบุกไวเว้ย โอ้ ระเบิดไปแล้วครับ โอ้ มีรูตรงกลางแล้วว่ะ และห้องยังวางได้เหมือนเดิมป่ะอย่างงี้ เราเป็นฝั่งกันอยู่นะครับ match point อยู่นะ ก็ถ้าเรากันได้รอบนี้น่าจะชนะเลยฮะ รอบที่แล้วเหมือนกันฮะ <laughs> ซื้ออะไรดีอะเมื่อกี้ไม่ได้ชุบด้วย มีตังค์อยู่สองพัน ชุบนี่ก็ใช้ยากเหมือนกันนะ บางจังหวะมันก็ไม่ได้ใช้จริงๆครับ สแกนกับชุบเลยแล้วกัน ก็ซื้อไปก่อนเหมือนเดิมอะมา เราจะต้องชนะรอบนี้ให้ได้ ลุย อ๋อเอเป็นจุดเดิมเนาะ อ๋อ แต่มันมีรูตรงนี้แล้วนี่ไง อ๋อ โอเค มีรูตรงนี้ก็ก็เล่นได้อยู่นะ แต่โดนขวายิงเนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน ไม่รู้จะเข้าที่เดิมหรือเปล่านะ เรามีมุมดัก เพื่อนเรามาดักแล้วว่ะ เพื่อนเรามาดักรอแล้ว เกมนี้ไปไม่ได้ ปาสแกนเหรอ เฮ้ย เขามาฝั่งนี้กันว่ะ มาฝั่งนี้กันว่ะเพื่อน มันขึ้นบนเหรอ อ๋อ มันเล่น มันเล่นข้างบน หรือเปล่า
Zone now.
มันขึ้นข้างบนมา มันขึ้นบนมา สามท็อป มีคนพิมพ์ว่าสามท็อปฮะ มีของอะไรเก็บบ้าง เก็บหมด โอเค กินทุกอย่างให้เธอแล้วอุ้ย มีคน ตายไปหนึ่ง ถอยก่อน อืม
Against me.
reload ฮิวก่อน ใส่กรอกก่อนฮะ ไม่โดน ปาไปหนึ่งลูก ปาไปอีกหนึ่งลูกเอาไปเลย บึ้มปะ โอ้ก่อแตก ขึ้นหาหมูวะตัวนี้ขึ้นได้ปะไม่ได้ ระเบิดอือหือ ใส่กอก่อน มาอีกก็ยิงสบายดิครับมีอีกตัวดันมาอยู่ เอาให้ตายสวยตายสอง รูดมาก่อนโอ้ รูดมาก่อนฮิวก่อนอือหือฮิวไม่มี ฮิวหนึ่งที อือหือแลกกันเอาแล้วอีกตัวหนึ่งมาอือหือเกือบแล้ว ยิงเดือดมากแล้วมันชุบตัวเองแล้ว เพื่อนไม่ชุบด้วยแล้วมันโดดมาหาเออหนึ่งต่อสาม เราคิวไปเจ็ดแล้วอะ มันยังไม่ได้วางเลย <laughs> โดนลุมใส่อะโดนแบบโดดใส่ โอ้โหเสียงเดินแบบ แล้วเพื่อนยิงไปก่อนตายไปก่อนหนึ่งแล้ววงบีบฮะ เกมนี้มีวงนะครับเพื่อนเราอ้อมเหรอ อ้าวแล้วเพื่อนเรา
Losing two rounds is enough practice.
ออกข้างนอกมา โดนยิงว่ะโอ้โหเขาเรียกว่าไม่จบกันง่ายๆครับวันนี้
We need to get serious.
มามาสู้กันในเกมสุดท้ายครับใครจะชนะครับ เฮ้ยมีย้อนระเบิดด้วยเหรอ โอเคฮะ รอบนี้จะต้องป้องกันให้ได้ไม่ได้ป้องกันต้องระเบิดมาให้ได้ว่ะ โอเคโอเค กดดันอยู่นะเราเป็นฝั่งเราเป็นฝั่งบุกด้วย โอเคมา ทำให้เต็มที่ครับ เอาชัยชนะมาให้ได้ทุกคน มา ซื้อสองกระบอกกันไปเลย ทั้งอาร์คทั้ง จี สามสิบหก มาครับระยะใกล้กับระยะไกล เอาหมดทุกระยะ
This is your last chance.
ลุยเพื่อน
No mistakes. Check on the teammate with the seed and help with the mission.
no mistake ครับ ไม่มีข้อแก้ตัวแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับรอบนี้ โอเคมา เก็บทุกอย่างให้เธอแล้วโอเคเก็บหมด
They deployed a U P S. Take it down now.
เสียงคนเหรอ โอเคดักรอ
One of them here!
ข้างบนมี
They got U P S. Take it down ASAP.
สแกนไปหนึ่ง
Here's an enemy.
ซ้ายมีปะวะ ไม่เห็นแล้ววงบีบไปไหนเอ่ย เห็นคนละหนึ่ง ยิงลงไปแล้วด้วยวะ
Magnetic field sensors activated. Get to the safe zone now.
คนยิงสวยมาก ได้ไปหนึ่ง นั่นน่ะ โอ๊ยอื้อหือ ฮิวก่อนเลยฮะนั่นโล่นี่ หว่า
Your vitals are getting worse. Use a recovery item now.
sniper โอ เค
It's time to replace your armor plate.
ฮิวสอง โอเค กินทุกอย่างให้เธอแล้วโอเค โอเคโถลงมา นี่เรา โอเคอันนี้เปิดทางเข้า A เนาะ เพื่อนเราอ้อมซ้ายอยู่ ระเบิดนานจังวะเพื่อน เห็นคนแล้วหนึ่ง เปิดมาก่อนมีเวลาอีกเยอะครับหนึ่งนาทีกว่า
Oh no!
sniper มันยิงมาดิ โอเคข้างล่างเปิดละ มีคนปาระเบิดแก๊สใส่ด้วยว่ะ
Magnetic field sensors activated.
ระเบิดเพื่อนระเบิดของมัน ยังไงยังไงก็ต้องเข้าอ่ะมุมนี้ เปิดไปก่อนล้มด้วยสวย
Eliminated.
reload สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว เปิดก่อนหนึ่งลูก
Planting in progress.
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
Cover.
อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้
Secure the area.
ป้อมปืนเหรอ
Easier than I thought.
อุ้ยสวยระเบิดเฉย เรียบร้อยว่ะ ชนะว่ะโอ้โหสุดยอด อย่างเดือดครับพี่จอห์นวิกของเรา เก็บไปทั้งหมดกี่ kill เมื่อกี้ไม่ทันได้ดูเจ็ด kill ป่ะ ก็โอเคอยู่นะ ถือว่าเป็นหนึ่งแมตช์ที่สนุกมากครับรอบนี้เล่นกันครบเลย นะครับผมก็มานี้แล้วกันครับสำหรับพี่จอห์นวิกของเรานะเป็นหนึ่งแมตช์ที่สนุกมากครับอืมก็ ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรเดี๋ยวหยิบมาให้ดูครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด
As I expected.
subscribe ครับเป็นกำลังใจกล้องซ่าให้ผม สวัสดีครับโอ้ยิงทั้งหมดพัน แปดครับทุกคน
You should try a tougher job next time.
ยิงอย่างเดือด
Well done.